สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็น 2 สูตรเทียบชนหลัก 10 บนนะครับ ซึ่งจะเป็น 2 สูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ แต่ว่างวดที่แล้วอยู่คนละคู่นะครับอยู่คนละคู่สูตรนะครับตัวชนก็เลยผิดนะครับแต่ว่าเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาทั้ง 2 สูตรนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูสูตรก็ต้องดูคำเตือนก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนนะครับ ถ้า2สูตรนี้มาชนกันนะครับแต่ว่างวดที่แล้วอยู่คนละคู่นะครับอยู่คนละคู่ งวดแรกจะชนกัน2ตัวนะครับ0กับ1นะครับเข้ามาที่เลข1หลัก10นะครับหลัก10บน1กับ5นะครับออก4 1 7 2กับ5นะครับออก5 2 3ตัวนะครับ670นะครับออก873ตัวที่เข้ามาคือเลข7 0กับ3นะครับออก907 013นะครับออก906 1กับ2นะครับออก019 9กับ0นะครับออก903 6กับ7นะครับออก272 478นะครับออก872 970นะครับออก605 034นะครับออก530นะครับ ของงวดที่แล้วนะครับของงวดที่ผ่านมา สถิติทั้ง2สูตรยังไม่ผิดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เข้ามา12งวดแต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่างวดที่แล้วอยู่คนละคู่สูตรนะครับเดี๋ยวงวดนี้เราลองมาจับคู่ให้ดูนะครับว่าจะไปด้วยกันไหมนะครับ2สูตรนี้ สถิติของสูตรนี้นี่เข้ามานะครับจากงวดที่ออก519นะครับเข้ามาก่อนนะครับสูตรนี้1งวด เป็นตัวเลข5ตัวนะครับสถิติยังไม่ผิด งวดแรกที่ลงสูตรนี้16พฤษภาคมนะครับที่ ลงเห็นผลงานนะครับแล้วก็1มิถุนา แล้วก็ 16 มิถุนายนนะครับ 1 กรกฎาคมแล้วก็งวดที่ผ่านมา 16 กรกฎาคมนะครับก็ 5 งวดที่เราเห็นผลงานจริงๆนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับกับรางวัลที่ออก 5 3 0 เลข 3 นะครับเข้ามา สูตรนี้เทียบชนกับอีกหนึ่งสูตรงวดที่แล้วชนกันที่ 1 กับ 4 นะครับตัวชนผิดนะครับเพราะว่าสูตรที่เอามาชนผิดสูตรนี้เข้ามาเราก็เอาสูตรที่เข้านะครับมาเป็นแนวทางต่อนะครับในงวดต่อไป สูตรที่ 2 นะครับสูตรนี้ก็ ยังไม่ผิดเหมือนกันเข้ามาจากงวดที่ออก 4 1 1 นะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามา แต่งวดแรกที่ลงก็คืองวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ 5 3 0 ลงเทียบชนไว้ชนกันที่เลข 4 กับเลข 6 นะครับแต่ว่าผิดนะครับตัวที่เข้ามาคือ เลข 3 นะครับสูตรนี้เข้ามาเราก็เอาสูตรที่เข้านะครับมาเป็นแนวทางต่อนะครับ ของงวดนี้นะครับสูตรที่ 1 นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็น 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 นะครับทั้ง 3 ตำแหน่งนะครับแล้วก็มาบวกด้วย หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่ 1 นะครับ 3 ตัวหน้านะครับ ครั้งที่ 1 2 6 1 แล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่ 1 นะครับก็คือเลข 7 2บวก6เป็น 8 8บวก1เป็น 9 9บวก7เป็น 16นะครับได้เลข 6นะครับตัวแรก เพิ่มไปนะครับสูตรนี้ 7 8 9 0 ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ31กค 66 นะครับ รอลุ้นนะครับว่าจะไปต่อหรือไม่นะครับสถิติก็ถือว่าเดินดีนะครับแต่ว่าก็ 5 ตัวก็เยอะอยู่เดี๋ยวเรามาเทียบชนเอานะครับว่า จะชนกันตัวไหนนะครับวันนี้ สูตรที่ 2 นะครับ สูตรที่ 2 ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักร้อยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่ 1 นะครับ แล้วก็หลักสิบหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่ 2 นะครับ หลักร้อยหลักสิบ เลขหน้าครั้งที่ 1 นะครับเลข 2 เลข 6 หลัก10เลข6หลักหน่วยเลข6นะครับของ เลขท้ายครั้งที่2นะครับ2บวก6เป็น8 8บวก6เป็น14 14บวก6เป็น20นะครับได้เลข0สูตรนี้เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับก็จะเป็น3 6 9 2 5ตัวเหมือนกันนะครับ31นะครับกค66นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลัก10บนนะครับเป็นสูตรหลัก10บน ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับ2สูตรนี้ ตัวที่ชนนะครับก็จะมีเลข0เลข3ไม่มีนะครับมีเลข6เลข9เลข2ไม่มีนะครับ ชนกัน3ตัวนะครับ069นะครับ ชนกันที่069นะครับ3ตัวนะครับงวดนี้069โทษที31นะครับกค66จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของหลัก10บนนะครับเป็นสูตรหลัก10บน2สูตรเทียบชนนะครับ สถิติก็ถือว่าเดินดีทั้ง2สูตรนะครับแต่เป็นที่น่าเสียดายงวดที่แล้วอยู่คนละคู่นะครับอยู่คนละคู่สูตร งวดนี้จับมาคู่กันนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับสถิติก็เข้ามาหลายงวด12งวดนะครับ จากงวดที่ออก411นะครับ งวดนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ